เปิดภาพจริง วินาที F Shiphook ไทยถล่มฐานเขมรราบรอบ สาม เจาะลึกศักยภาพ F Shiphook เรื่องราวที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนและกลายเป็นกระแสสุดร้อนแรงในโลกโซเชียล เพราะนี่คือการเปิดเผยภาพจริงที่หาชมได้ยากของกองทัพอากาศไทย ขณะที่เครื่องบินขับไล่ F Shiphook ปฏิบัติการโจมตีฐานที่มั่นเขมรอย่างแม่นยำ จนฐานแตกกระจุยภายในเสี้ยววินาที วินาทีที่กล้องจับภาพได้แสงวาบจากการปล่อยระเบิดนำวิถี GBU สิบสอง สาดลงเป้าหมายอย่างเฉียบคมเสียงระเบิดดังสนั่นสะเทือนทุกพื้นที่ ก่อนเปลวเพลิงลุกโหมขึ้นคลุมฐานศัตรู เหลือไว้เพียงควันดำตลบอบอวนภาพเหล่านี้ไม่ใช่การซ้อมรบแต่คือภารกิจจริงที่สะท้อนให้เห็นศักยภาพการรบทางอากาศของไทยที่ก้าวล้ำไปอีกระดับ F Shiphook ของไทยไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่ถูกอัปเกรดด้วยระบบเรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบแปด วี เก้า รุ่นใหม่ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร พร้อมทั้งติดตั้งระบบอาวุธนำวิถีที่หลากหลาย ทั้ง เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder และระเบิดนำวิถีเลเซอร์ที่สามารถเจาะทำลายฐานศัตรูได้อย่างแม่นยำสูงสุด วิดีโอนี้เปิดเผยชัดเจนถึงการทำงานเป็นทีมของฝูงบินไทย เครื่องบิน F Shiphook จำนวน สี่ ลำเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการอย่างเป็นระเบียบ มีเครื่องนำโจมตี ลีด ทำการล็อกเป้าหมายพร้อมส่งสัญญาณไปยังเครื่องสนับสนุนที่ติดตั้งตู้ อี ซี เอ็ม สำหรับก่อกวนสัญญาณเรดาร์ข้าศึก ป้องกันการตรวจจับและยิงตอบโต้ ภาพทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของนักบินไทยที่ผ่านการฝึกอย่างหนัก เมื่อเข้าสู่เขตเป้าหมายนักบินได้ทำการกดปล่อย GBU สิบสอง ปาเว ไอ ไอ ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ขนาด ห้าร้อย ปอนด์ที่สามารถชี้เป้าได้อย่างแม่นยำ ด้วยการใช้ระบบเลเซอร์จากเครื่องบินร่วมรบอีกลำ ทำให้ระเบิดวิ่งเข้าหาเป้าหมายโดยตรง ไม่หลุดแม้แต่มิลลิเมตรเดียวส่งผลให้ฐานที่มั่นขนาดใหญ่ถูกถล่มจนราบคาบภายในเวลาเพียง เจ็ด วินาที ความน่าสนใจคือการโจมตีครั้งนี้ถูกบันทึกจากกล้อง FLIR ที่ติดตั้งใต้ลำ F Shiphook ทำให้เห็นภาพชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นการล็อกเป้าหมายความร้อนจากอาวุธไปจนถึงวินาทีที่ระเบิดตกกระทบ จุดนี้เองที่ทำให้ภาพเผยแพร่สู่สาธารณะจนกลายเป็นกระแสร้อนแรง ผู้ชมต่างทึ่งกับศักยภาพของกองทัพอากาศไทย แต่สิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายจับตามองคือ รอบที่ สาม ขององค์การโจมตีนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ F Shiphook ไทยปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ขัดแย้ง ก่อนหน้านี้เคยมีการโจมตีเพื่อตอบโต้การรุกรานมาแล้วสองรอบ และทุกครั้งกองทัพไทยก็สามารถแสดงศักยภาพเหนือชั้นในการควบคุมสถานการณ์ การโจมตีรอบล่าสุดนี้ตอกย้ำชัดเจนว่า F Shiphook ของไทยยังคงเป็นกำลังสำคัญที่พร้อมปกป้องอธิปไตย ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารออกมาให้ความเห็นว่า F สิบหก แม้จะเป็นเครื่องบินที่เข้าประจำการมานานกว่า สามสิบ ปี แต่การอัปเกรดระบบต่างๆ อย่างต่อเนื่องทำให้ยังคงเป็นเครื่องบินที่น่าเกรงขาม สามารถทำภารกิจทั้งการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน การคุ้มกันอากาศ และการสกัดกั้นเครื่องบินศัตรู ได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยเฉพาะเมื่อผนวกเข้ากับระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ทำให้ F สิบหก ไทยมีอำนาจโจมตีแม่นยำเกินกว่าที่หลายคนคาดคิด ภาพจริงที่ถูกเผยแพร่จึงไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเตือนต่อประเทศรอบข้างว่า ไทยมีขีดความสามารถเพียงพอที่จะป้องกันตนเองในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเชิงป้องกันหรือเชิงรุก ในด้านการเมืองระหว่างประเทศเหตุการณ์นี้สร้างแรงสะเทือนต่อภูมิภาคอาเซียน มีทั้งฝ่ายที่เห็นว่าไทยแสดงศักยภาพอย่างเหมาะสมเพื่อปกป้องอธิปไตย ขณะเดียวกันบางฝ่ายก็มองว่าการปฏิบัติการทางทหารเช่นนี้อาจเพิ่มความตึงเครียด แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือศักยภาพของ F สิบหก ไทยได้สร้างความตระหนักแก่เพื่อนบ้านว่าประเทศไทยไม่ใช่ฝ่ายที่ถูกมองข้าม สำหรับผู้ชมทั่วไปการได้เห็นวินาทีจริงที่ F สิบหก ปล่อยระเบิดถล่มเป้าหมายถือเป็นภาพหาชมได้ยากและเต็มไปด้วยพลัง บางคนถึงกับเปรียบเทียบว่านี่คือฉากจริงที่เหนือกว่าภาพยนตร์ฮอลลีวูด เพราะมันคือของจริงจากสนามรบที่นักบินไทยกำลังเสี่ยงชีวิตปกป้องแผ่นดิน ท้ายที่สุดวิดีโอนี้ไม่เพียงแต่สร้างความฮือฮา แต่ยังสะท้อนให้คนไทยภาคภูมิใจในศักยภาพของกองทัพอากาศไทย ที่แม้จะไม่ได้มีงบประมาณมหาศาลเทียบเท่ามหาอำนาจ แต่สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สร้างความมั่นใจว่าทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทยจะได้รับการปกป้องอย่างแข็งแกร่ง นี่คือเรื่องราวของวินาทีจริง ที่โลกออนไลน์ต้องหยุดมองและยอมรับว่า F สิบหก ไทยไม่เพียงแต่เป็นตำนานแห่งท้องฟ้า แต่ยังเป็นดวงตาและกำแพงเหล็กที่คอยปกป้องประเทศชาติอย่างแท้จริง